สวัสดีค่ะ พวกเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของอำเภอมหาราช หน้าที่ของพวกเราคือ คอยเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ พวกเรานพตทั้งสิบคน จะมาชวนพี่นิธิทำน้ำหมักพืชรสจืดกันค่ะ น้ำหมักมีทั้งหมดเจ็ดรส ได้แก่ รสจืด รสขม รสฝาด รสเมาเบื่อ รสหอมระเหย รสเผ็ดร้อน และรสเปรี้ยว น้ำหมักทั้งเจ็ดรสนี้ใช้พืชที่ต่างกันออกไปค่ะ น้ำหมักพืชรสจืด มีสาบเสือ ผักบุ้ง หน่อกล้วย สรรพคุณ ใช้ปรับสภาพดิน ช่วยล้างสารตกค้างในดิน บำรุงดิน ใช้ในการบำบัดน้ำเสีย น้ำหมักรสขม มี สะเดา ขี้เหล็ก บอระเพ็ด ใช้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืช หรือใช้ผสมน้ำดื่มให้กับสัตว์ น้ำหมักรสฝาด มี ปลีกล้วย เปลือกมังคุด มะยมหวาน ใช้ป้องกันเชื้อรา น้ำหมักรสเมาเบื่อ มีใบน้อยหน่า ใบเมล็ดสบู่ดำ หัวกลอย ใช้ไล่แมลงศัตรูพืช น้ำหมักหอมระเหย มีตะไคร้หอม ใบกะเพรา ใบเตย ใช้ไล่แมลง ยกเว้นส่วนไม้ผล น้ำหมักรสเผ็ดร้อน มีพริก ขิง ข่า ใช้ไล่แมลง ทำให้แมลงแสบร้อน น้ำหมักรสเปรี้ยว มีมะกรูด กระเจี๊ยบ มะนาว ใช้ไล่แมลง มีฤทธิ์เป็นกรด ทำให้ไข่ของแมลงฝ่อหรือตัวอ่อนไม่โตได้ค่ะ วิธีทำน้ำหมัก ใช้สูตร สามต่อหนึ่งต่อสิบ ใช้ได้กับน้ำหมักทั้งเจ็ดรสเลยนะคะ พืช สามกิโล สารให้ความหวาน หนึ่งกิโล น้ำสะอาด สิบลิตรค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ สับหน่อกล้วยให้พอละเอียด นำหน่อกล้วยที่สับแล้วลงใส่ถังที่เตรียมไว้ ใส่น้ำสะอาด สิบลิตร เติมสารให้ความหวาน หนึ่งกิโล จากนั้นคนให้เข้ากัน ปิดฝาวางทิ้งไว้ในที่ร่ม รอสามเดือนก็นำมาใช้ได้แล้วค่ะ